มาเบิ่งนำกันครับว่าน้องหงเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
เมื่อคืนว่าสิอ้อมผักชีแสน การซี่โครง ที่สร้างมาเปลี่ยนเมนูเลย
เป็นแม่ศรีเรือน เฮ็ดแนวกินก็แซ่บ เฮ็ดเวียกงานเรือนก็เก่ง
จ้า
ขอบคุณครับเฮ็ดแนวกินสู่กิน สบายดีสวัสดีครับ
สบายดีสวัสดีจ้า
วันนี้ก็เช้าครับผม
จ้า
เฮ็ดแนวกินไปกินมาเฮ็ดงานกันให้น้องหงเฮ็ดให้ครับมื้อนี้
สุขสันต์วันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์เด้อครับมื้อนี้เสาร์วันที่14กุมภาพันธ์
ค่ะ
หอมตั้งแต่เช้าๆเลย <laughs> ไปครับไปเฮ็ดแนวกินนำกัน
จ้า ดังไฟเลย
จ้ะ เป่าไฟไว้ครับ ตอนนี้สำหรับเฮ็ดแนวกิน ตอนนั้นนึ่งข้าวโดยเฉพาะเลย สิได้ทันกันเนาะครับ เพราะว่าผมไปเฮ็ดงานแต่เช้า ตอนนี้ก็เวลาก็ ตี 4 สิเท่าใดแล้ว ตี 4:30แล้วครับ ได้ทันกัน ไฟก็สิติดดีแล้ว ไปเบิ่งน้องหงครับกำลังเตรียมของเฮ็ดแนวกินมื้อนี้เฮ็ดหยังกินน้อก็บ่ทันรู้คือกัน เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้ไปซื้อของตลาดครับ มีของที่เหลืออยู่ก็สิเฮ็ดให้มันเบิด เบิ่งนำกันครับว่าน้องหงเฮ็ดหยังกิน มาเบิ่งนำกันครับว่าน้องหงเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ ผมก็มันรู้ชื่อเมนูอยู่เนาะ มีหยังกินแหน่บุนี่ กำลังเตรียม มีไก่ แล้วก็มีโครงหมูครับ เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มกับทอดซี่โครง
อืม
เมนูที่น้องคงคิดยาก <laughs> โว้ยอะไรคือคิดยาก อืม
อืม
เฮ็ดไปให้น้องมัน
จ้ะ ตื่นเช้ามามื้อนี้เป็นสิเย็นๆแล้ว
อืม มันหนาวเมื่อคืน หัวไปกดแอร์เย็นเย็น เป็นหวัด
เปิดแอร์23มันร้อนแรง ว่าอากาศร้อน
เลิกมาวันนี้
ตึกมาพัดหนาว หนาวแอร์แล้วครับ
เป็นหวัดเลย
นี่เป็นหวัดเลยนี่ ขี้มูกตันดังเลยครับ
เมื่อคืนว่าจะอ้อมผักชีใส่ อันซี่โครง ไม่ทราบว่าเปลี่ยนเมนูเลย ใส่
เมนูใดก็แซ่บคือเก่า
เมื่อวานได้คิดอยากเอียงก็ ผัดกะหล่ำ
จ้ะ
ผัดให้กินเบิดอีหลี
แซ่บไว้เด้อ
<laughs> ผัดกะหล่ำใส่น้ำปลาว่าซั่น เลยจะคิดพ้อเมนูนั้น
ที่ 30กว่า ใส่ตะไคร้เข้าไปกัน ตะไคร้กันนะ ได้มาแล้วครับตะไคร้ เตรียมไว้ เฮ็ดแนวกินเนาะ น้าหงก็ปาดหน่อไม้ส้มมาล้างแล้ว เบิดขวดหนึ่งเลยบ่ หน่อไม้ส้มมันที่อ้ายไปเอามาหั่นบ่
แม่น
ป๊ายังอยู่
ยังบักหลายนะยังหลายขวด เอาไว้ได้หลายขวดเนาะ10 ขวดอยู่บ่
หน่อไม้ส้มตั้งแต่ผมไปถ่ายคลิปอยู่เทิงภูพู้นเนาะครับ ที่ว่าไปหม้องไอ้ ผาแดง
ขายาว
ผายาวอยู่เทิงดงหม้องผมกายหม้องผมเฮ็ดงานไปพู้นล่ะ
ขาวดีดี
แล้วก็ได้หน่อไม้มานำสอบหนึ่ง แม่เลยเอามาเฮ็ดไอ้นี่หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้มแต่ว่าขาวงามเลย
จ้ะ
นะ เดี๋ยวเขาเก็บตรงนี้ก่อน ใส่หลายนัวหลาย
ตามด้วยปรุงรส
ใส่หลายนัวหลาย
โอเค แล้วก็เงี่ยงมันบัดนี้ แล้วของปรุงแล้วล่ะครับนี่
ทอดกันเลย
ผมก็จะไปตั้งหม้อข้างนอกเนาะเทน้ำมันใส่กัน
ประมาณวงกลม
โอเค
เอ
ไปครับ ไปทอดนำกันมัน หม้อขวดน้ำมันลงไปไว้ นะครับ ทาน้ำมันร้อนก็สิ เอาหมูลงทอดแล้วน้ำมันกำลังเดือด หมูก็เตรียมไว้แล้วครับ ตอนนี้รอแต่เวลาทาให้น้ำมันเดือดจักหน่อย แล้วก็สิทอด ทอดไปให้น้องนำนะครับมื้อนี้แม่กับพ่อไปธุระข้างนอก ไปงานทางร้อยเอ็ดพุ่นล่ะ ก็เลยได้เฮ็ดแนวกินเตรียมไปให้น้องนำน้องก็สิไปโรงเรียนเนาะ น้าหงพี่หงเพิ่นก็เลยทอดซี่โครงหมูไปให้หลานนำ แล้วก็แกงหน่อไม้ส้มบ่รู้ว่าหลานสิกินเป็นบ่บุ <laughs>
เป็น
กินเป็นอยู่บ่หน่อไม้ส้มแต่ว่าไอ้นั่นกินบ่เป็น
เออเลือกเอา
ไอ้พวกคั่วกลิ้งคั่วหยังกินบ่เป็น
มัน
น้าหงก็สิทอดอีกแล้ว
อืม สุดยอดขึ้นเลยค่ะ
หอมๆเลยครับ กินทะลุจอบ่น้อนี่เนาะ <laughs> นั่งดมเอาคักได้นี่หอมแฮง แต่ได้กินก็หิวข้าวแล้วครับ
หิวก็กินแล้วข้าวกระสุกเลย ไม่เหลือข้าวไปใส่
เมนูนี้เฮ็ดให้ผมกับหลานสองคนเด้กับน้องสองคนนะครับ เพราะว่าต้องหงอยู่ร้านกับยายกับพี่สาวก็สิได้เฮ็ดใหม่อีกรอบหนึ่ง
เฮ็ดไม่แรงเศร้าอีก
อันนี้เฮ็ดเฉพาะผมไปเฮ็ดงานแล้วก็ให้น้องนำครับ
เพราะว่าพออ่อนผมกิน10 โมงเช้า ก็สิได้เฮ็ดใหม่
กินข้าวคนละเวลานะครับกินข้าวบ่ค่อยตรงกัน แบบนี้ก็คือผมก็สิเอาไปเฮ็ดงานก็สิกินตั้งแต่เช้า น้องหงอยู่ร้านก็สิกินประมาณ11 10 โมงถึงเที่ยง คันของบ่หลายก็สิได้กินแต่เช้าคันของหลายก็ได้กินประมาณเที่ยงแหละครับ ข้าวเช้า เดี๋ยวทอดหมูให้มันหอมๆเหลืองๆไปนำกันครับ
เราไปตำเครื่องเฮ็ดแกงใส่หน่อไม้ส้มก่อน
มีใบมะกรูด
อืม หอม มีหน่อยเลย
ตำพริกกระเทียมเนาะ
อืม
ใส่ผงชูรส ย้านบ่เผ็ดบ่
เนี่ย
เป็นแม่ศรีเรือน เฮ็ดแนวกินก็แซ่บ เฮ็ดเวียกงานเรือนก็เก่ง
ผัวเป็นอ้วน
ผัวจนอ้วน <laughs> น้องหงก็สิตำเครื่องแกงเนาะครับ ผมสิไปเบิ่งหมูอยู่ข้าวกัน เดี๋ยวสิไหม้ก่อน กำลังหอมๆเหลืองๆนะครับ เหลืองแล้วด้านหนึ่ง เนี่ย เหลืองไปแล้ว กำลังครับ กำลังได้ที่ ใส่กับข้าวก่อน เช้าๆสิตื่นมาแล้วออกกำลังกายก็ดีเนาะครับ แต่ผมตื่นมาเฮ็ดแนวกินกินเลย <laughs> บ่ได้ออกกำลังกายยามเช้าบ่ครับ มาเห็นคลิปนี้สิบ่อยากออกแต่เช้าคือกันบ่น้อนี่เนาะ <laughs> ตื่นมาเฮ็ดแนวกินกินข้าวเลยนี่ บ่ได้ไปออกกำลังกาย แต่กี้ผมไปแล่นออกกำลังกายเด้อครับ แต่ว่าหมายถึงสมัยตอนอยู่ ป.3 ป.4 พู้นล่ะ ตาพาไปแล่นออกกำลังกายแต่เช้าๆ ยามเช้าแล้วก็ถือไม้แส้ไปนำครับ หมาแล่นไล่ก็ได้เอาแส้ฟาดไว้ท่าไว้รัดเลย พากันแล่น แล่นแต่เช้า แล้วก็กลับมาก็พากันเอางัวไปล่ามครับ งัวไปกินหญ้ายามเช้าอยู่นำไร่นำนาเนาะ อากาศดีๆครับยามเช้าจั่งซี้ ย่างเลาะทุ่งแต่เช้า งัวไปผูกล่ามไว้ แล้วก็ขึ้นมาหาอาบน้ำกินข้าวไปโรงเรียนครับ ออกมาแล้วก็คิดฮอดสมัยแต่ยังเป็นเด็กน้อยเนาะ
เอ๊ะ <laughs> โดนตา
เฮ้ย <laughs> โป่งใส่หน้าเลย ระวังนะ
ย่างหาก็บ่ได้
ระวังนะ ไปได้แล้ว ผมบ่ได้ที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ว่าหั่นน้ำมันแตก
แตกข้างหน้า ใส่ตาเลย แต่บ่ได้เข้าตาเลย แต่ว่าเฮ็ดหนังตา
งานได้หนังลอกแล้วบัดนี้
บ่ลอก เพราะมันถืกประจำอยู่แล้ว
กำลังได้ที่แล้วครับ หอมๆเหลืองๆเลย นะ อบหมูแล้วล่ะครับผม ข้าวกำลังสิได้ที่คือกันแล้วบัดนี้ แน่ เป็นแล้วล่ะ มีข้าวเย็นนำหน่อยหนึ่งเนาะ ครับ ข้าวร้อนๆไปฮอดหม้องเฮ็ดงานก็กินข้าวแล้วก็สิ เฮ็ดงานเลย เมื่อยบ่
บ่ บ่เคยเมื่อย เดี๋ยวเขาเอาอันนี้ไปกินก่อน
นะ เมนูต่อไปก็จะเป็นแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ มาเบิ่งน้องหงเฮ็ดนำกันครับผม เสร็จแล้ว โอ้เครื่องแกง เป็นตาจัดจ้านแท้ ตำบักพริกใบมะกรูดตะไคร้ หัวกระเทียม นะครับ ข้าวก็พอใส่พอดีครับ น้องหงเอาหม้อใส่ข้างแล้วครับ นี่ เก็บเตานี้เลยเนาะ สนับสนุนโดย เกาลูนเนื้อย่างเกาหลี ร้านตั้งอยู่ที่บ้านหนองมันปา ตำบลลำหนองแสน อำเภอนากุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ โทร 061-182-0559 สอบถามสั่งและจองโต๊ะได้เลย
แล้วก็ย่างที่ไหน โอ้เตาเลย
ใส่แห้ง
ควันข้าวจี่
จีตัวจีให้ยายกินนำยายเฒ่าก็ตื่นแล้ว
ข้าวจี่เลยจี
ใช่
คือมันก็สิกินข้าวเลยกูบ่อยาก ว้าวหอม
คั่วกัน คั่วให้เครื่องเข้าเนื้อไก่กัน ตี 5แล้วบ่ตอนนี้ ตี 5พอดี
ห้าพิมพ์เลยห้าสี่นาที
ใช่ เป็นงานทันอยู่บ่ น้องของยานไปงานบ่ทันนะครับ เขางานก็ ตีไปเป็น6:30เนาะครับขึ้นไปก่อนเวลาจะครึ่งชั่วโมงไปเตรียมตัวเฮ็ดงาน
5 โมง
เพราะว่าผมเข้างานที่จริง
ใช่ละ 5 โมงครึ่งไปให้ได้ออก หมดแล้ว
เพราะว่าผมเฮ็ดงานที่จริงก็7 โมงเช้าครับก็คือเวลารับงาน เลิกงานก็ทุ่มตรง ก็ต้องขึ้นไปเตรียมตัวสแตนด์บายตั้งแต่6:30ครับ ช้าสุดก็6:50พู้นล่ะ <laughs> คันอากาศหนาวเนาะ เมื่ออากาศพอดีก็สิไปแต่เช้าครับ กลับบ้านไปก็สิไปกินกาแฟก่อนอาบน้ำ แล้วค่อยแต่งตัวไปเฮ็ดงานครับ กำลังเดือด คั่วมันแห้งๆก่อนนะครับ ผมก็สิไปเอาของขึ้นรถไว้ก่อนครับ มีตะกร้าผ้าตะกร้าหนึ่ง แล้วก็กระติกน้ำแข็งเอาไปเฮ็ดงานนะครับ
ไฟแห้ง
ให้น้องหงให้เรากินถ่ายอันนี้กัน
หอมอ่ะ หอมซ้ำดังเลย ถ้าเป็นหวัดเนี่ยมันกินปะเนี่ย มาจ้าไปเตรียมหอมเอาไว้ อันนี้คือเอาของขึ้นรถอยู่แล้วจ้ะ มาแล้ว
หมอกลงหลายหลาย น้ำหมอกย้อยใส่จนหนาว โทรมาเนาะ แม่โทรมา ครับแม่ ครับ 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 แม่เอาไปแล้วบ่ ครับผม แม่โทรมาบอก เอาเงินไปให้น้องไปโรงเรียน อย่าลืม ไปครับ
เติมน้ำลงไปเลย คั่วจนแห้งแล้ว เอาเงินไปให้น้องเหรอ ตื่นแต่เช้าเลยแม่พูดแล้ว
ชอบเป็นผัก
หืม
ชอบทานกัน
ชอบอีหยัง อันนั้นแกะเบิ่งว่ามันแกะเบิ่ง
ย่างเอาของไปไว้รถมาครับ แล้วก็แม่ก็โทรมาบอกให้เอาเงินไปไว้ให้หลานไปโรงเรียนนำ ให้น้องนั่นล่ะ แนวกินก็สิสุกแล้วครับ กำลังได้ที่แล้ว
หอม
นี่ หอมๆ เลยครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ก็สิคั่วจนเครื่องมันเข้าหอมๆ
แกงไว้
หลังจากคั่วให้เข้าแล้ว แล้วก็จะเอาหน่อไม้ส้มมาคั่วใส่นำ คั่วหน่อไม้ส้มจนแห้ง
จ้ะ
แห้งแล้วเราก็จะมาเติมน้ำ ตอนคั่วคันเฮาย้านอันเครื่องแกงไหม้ เฮาก็เอาน้ำหยอดจักหน่อยก่อน
เฮ็ดแต่เช้าสิก็ได้กินแต่เช้าแล้วครับ กินฮ้อนๆ เลย ปกติคัน แนวกินบ่แม่นแนวกินพวกแกงพวกอ่อมร้อนร้อนจั่งซี้ผมก็สิเอาไว้กินประมาณ8 โมงครับ หิวข้าวค่อยกิน8 โมงค่อยออกมากินข้าวอยู่หม้องเฮ็ดงาน
แต่วันนี้ได้กินตอนร้อนๆก็ต้องกินข้าวไว้
จ้ะ
แม่เฒ่าก็ตื่นแล้ว
ตื่นมาเมี้ยนเรือนแล้ว
บอกว่าบ่ต้องตื่นเช้า เก็บของเล่นให้หลาน
ครับถ้าแนวกินสุกจักคราวก่อน
หอมกระเทียมอะไร
แป๊บเดียวก็สุกแล้ว
หอม
จ้ะ
ถ้าเป็นทางลาวเขาจะเอิ้นว่าอ่อมไก่ เขาจะอ๋อไก่คนลาวอะอ๋อไก่จะหน่อไม้ส้มแต่ว่าทางไทยเพิ่นเอิ้นว่า แกงไก่ส้มหน่อไม้ส้มแต่ว่าอันเดียวกันแหละ
คันหนาวเดะเนาะ
<laughs> หนาวมือเย็น เปิดเบิ่ง
จ้ะ
เปิดเบิ่งแล้วกินเสียงมันดังแฮง มือเย็นๆเลย ไอ้สิมึง อยากจางอย่างน้อย
จางจักหน่อย
ปรุงยังบ่ได้ใส่เกลือ
อืม
ต้องใส่แค่
เฮ็ดจางไว้ก่อนน่ะดีแล้ว
ผงชูรส
แล้วมาเติมเอาทีหลัง เฮ็ดเค็มมาก่อนนี่บ่ได้เลย มันสิได้เติมแต่น้ำ
ได้ล้างแล้ว
อืม
<laughs> เติมแต่น้ำมันก็บ่ได้ แล้วก็
เฮ็ดจางก่อนก็แซ่บแล้ว
เฮ็ดจางไว้ก่อนแล้วกินแล้วจึงเติมเอา
โอเค แล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวใส่ผักชีหน่อยๆก็แล้วแล้ว
ทางลาวน่ะ ทางลาวนะเพิ่นสิเฮ็ดอันเพิ่นจะกินทางนั้นก็กินจางแม่นบ่ทางแม่เฒ่าอ้ายอะ
จ้ะ
กินจางๆ เพิ่นบ่กินเผ็ดเลย มาทีแรกน้องก็บ่กินเผ็ดดอกกลับเมือบ้าน ไปตำบักแตงสู่แม่เฒ่ากินเพิ่นจะว่าโอ้คือเผ็ดแต่กินบ่ได้ <laughs> แต่ก่อนยังบ่ตำเผ็ดว่าซั่น สุกแล้วเนาะได้เข้าไปใส่ หอมแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ ทันเวลาไปเฮ็ดงานอยู่ดอกต้องฟ้าว ใส่ผัก ตามตบท้ายหน่อยหนึ่งเป็นสีสัน
ให้เลือดหอมหอม
มาแล้ว จ้ะ น้องก็สิกินแต่ ทอดซี่โครงหมูนั่นแหล้วบ่ค่อยกินแกงแล้วบัดนี้
อืม กินบ่เป็น
ฮ้อน
ง่วงนอนบ่
ตื่นมาตาแจ้งสว่างเลย เต็มปึกเลย
จ้ะ แล้วแล้วครับ ไปนะ หอบกองข้าวหอบแนวกินให้มา เอาไปเฮ็ดงานก่อนครับผมบัดนี้ น้องหงก็สิอยู่ร้านกับพี่สาวกับยาย เฮ็ดเวียกนำกันสามคน แล้วก็หลานน้อยอีกสองคน เอาไว้แต่แล่นไล่หยอกกัน
<laughs> น้องหงก็แล่นเลยหยอกกันพอแฮง
มื้อนี้อยู่ร้านสามคนครับ พ่อกับแม่ไปธุระ มื้อแลงผมเลิกงานมาค่อยสิมาเฮ็ดเวียกซอยน้องหงเนาะ สิฟ้าวเข้ามา
4 กุมภาพันธ์นี้ขอให้แบบผู้คนมีแต่ความสุขนะจ้า
จ้า
วันนี้ก็น้องหงกับจิโซกิหมานอยู่ดอก เพราะว่าจิขายของแต่เช้า <laughs> ลูกค้ากับผู้ใดที่ว่าอันผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเล่นน้ำได้เนาะ
มาได้ตลอดครับผม
จ้า
บ่พ้อผมก็พ้อน้องหงนี่แหละ
<laughs> ต้องพ้อน้องหงนี่แหละ บ่พ้ออ้ายเพิ่นก็เลย
เดี๋ยวผมกลับไปเฮ็ดงานก่อนครับผม
จ้า
ขอบคุณครับ เฮ็ดแนวกินสู่กิน
ค่ะ วันแห่งความรัก ครอบครัวที่สุดเลย
จ้า ทำงานกันนะ ไปแล้วครับ งานกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ มือบ่ว่างเด้
ของขวัญวันวาเลนไทน์ ใส่ไว้เลย
กลับบ้านแล้วครับ
บ๊ายบาย ขับรถดีๆ จ้า ไปแล้ว จะไปอาบน้ำแต่งตัวอยู่ในบ้าน พ่อกับแม่ก็ไปแล้วล่ะ ออกกันแต่เช้า เพราะว่าสิฮอดร้อยเอ็ด ให้มันฮอดไวกว่าหมู่ซั่นซะ เพิ่นสิไปพุ้นละ เราก็เลยต้องได้ไปแต่เช้าๆ ไป น้องขอตัวเข้าบ้านก่อน